สวัสดีครับพบกับผมแมนดาร์คมาเตอร์ในช่อง DM CHANNEL ช่องที่มีสาระและความทันเปียม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่พอดแคสต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ Resident Evil Infinite Darkness นะครับหรือ Infinite Darkness ฉบับ comic นะครับผมที่มีเรื่องราวข่าวคราวนะครับออกมาว่าจะมีเรื่องราว comic ตัวนี้ในปีหน้านะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยข่าวคราวตรงนี้มีเรื่องราวประวัติที่มาที่ไปเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะรอยไขปริศนาไปพร้อมกันเลย จุดเริ่มต้นการแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil เรื่องราวของ Resident Evil ฉบับ comic นะครับผมมีจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหน เรื่องราวของข่าวคราวตรงนี้ก่อนที่เราจะมารู้จักกับตัว comic ฉบับใหม่นะครับเราต้องมาย้อนรอยตัว comic ฉบับ 2 ฉบับกันก่อนนะครับผมกับกระผมแมนดามาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series comic ฉบับแรกนะครับผมถูกเรียกกันว่า Resident Evil The Mahawa Design หรือเป็น comic นะครับผมที่ภาษาไทยจะถูกเรียกกันว่าวิกฤตนรกโรงเรียนมหาวะนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับผมโดยอ้างอิงเหตุการณ์ฉบับ Manga นะครับผมที่ตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนแชมเปี้ยนนะครับผมระหว่างปี 2012 ถึง 2013 นะครับผมเป็นเหตุการณ์ prequel นะครับผมที่เล่าเรื่องราวของโรงเรียนมหาวะที่อยู่ในประเทศสิงคโปร์นะครับที่ได้เกิดเหตุการณ์การระบาดของเชื้อ C ไวรัสนะครับผมซึ่งเป็นต้นกำเนิดของภาค 6 โดยตัวละครเอกนะครับผมอย่างคริสเรดฟิลด์ตัวของเพียรนีวานเมราบิจิร่วมตัวละครใหม่นะครับผมอย่างริกกี้โทสวะซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ prelude นะครับผมก่อนเข้าภาค 6 นี่คือ comic ตัวแรกนะครับผมที่ถูกตีพิมพ์นะครับโดยคนที่เขียนเรื่องราวใน comic ตัวนี้นะครับผมเป็นคนที่เขียนเรื่องราว comic อีกฉบับหนึ่งนะครับซึ่งถูกเรียกกันว่า Resident Evil Heavenly Island หรือหายนะเกาะสวรรค์นั่นก็คือนาโอกิเซริซาวะนั่นเองทางคนวาดอย่างนาโอกิเซริซาวะนั้นได้มีการวาด comic อีกฉบับหนึ่งนะครับซึ่งถูกเรียกกันว่า Biohazard Heavenly Island นะครับผมหรือ Resident Evil Heavenly Island ภาษาไทยนั้นถูกนำเข้ามาตีพิมพ์นะครับโดยสำนักพิมพ์แพรวนิยายแปลถูกเรียกกันว่าภาคหายนะเกาะสวรรค์นะครับเป็นฉบับ Manga ซีรีส์นะครับผมที่ถูกตีพิมพ์ระหว่างปี 2015-2017 ในนิตยสาร Weekly Shonen Champion ซึ่ง Resident Evil เรื่องราวตรงนี้จะเป็นเหตุการณ์นะครับผมที่เกิดขึ้นหลัง Revolution 2 และ Resident Evil Umbrella Corp นะครับผมซึ่งเซตเรื่องราวเอาไว้นะครับผมหลังเหตุการณ์ภาค 6 ซึ่งจะถูกเขียนขึ้นโดยนาโอกิเซริซาวะนะครับเป็นคนเขียนบทและก็เป็นผู้วาดนะครับจากนั้นเนี่ยตัวของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นจะเล่าเรื่องราวนะครับผมของทาเครุโทมินาเงะนะครับผมหรือทาเครุโทมินากะซึ่งตัวเขาเองนั้นเป็นตากล้องฝึกหัดนะครับที่ได้เดินทางไปยังเกาะทะเลใต้แห่งหนึ่งซึ่งถูกเรียกกันว่าเกาะโซนิโดเดอโตตุก้าไอแลนด์นะครับเพื่อเข้าร่วมในการถ่ายทำนะครับผม การจับตาดูเหล่าสาวงามจากทั่วทุกมุมโลกซึ่งถูกเรียกกันว่ากราเวียไอดอลนะครับแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อได้เกิดการระบาดนะครับผมบนพื้นที่ของเกาะที่ทำการทดสอบแล้วนั่นเองก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนะครับซึ่งคนที่เข้ามาแก้ไขสถานการณ์ในตอนนี้ก็คือแคลร์เรดฟิลด์และนั่นเองก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับบนเกาะแห่งนี้และมีความเชื่อมโยงที่เกี่ยวข้องนะครับผมกับ Resident Evil Revelation 2 นะครับผมและเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ Umbrella Corp เรื่องราว comic จะเป็นยังไง ต้องติดตามหามาอ่านเพิ่มเติมกันนะครับผมส่วนขยายต่อมาก็คือ Resident Evil Infinite Darkness นะครับได้มีการประกาศนะครับผมในส่วนของการทำเป็นรูปแบบ Manga ครับรูปแบบ Manga ที่ว่านี้เพิ่งประกาศนะครับผมได้ไม่ถึง 5 ชั่วโมงนะครับเป็นการบอกว่า Resident Evil Infinite Darkness เนี่ยจะเข้าสู่ฉบับ comic นะครับในปี 2021 โดย Anime of the same name เนี่ยก็คือมีการใช้ชื่อเดียวกันนะครับในรูปแบบของ comic โดยจะเปิดตัวเนี่ยในงาน New York Comic Con 2020 นะครับผมแล้วจะถูกตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์โตเกียวป๊อป Resident Evil Infinite Darkness จะอ้างอิงเรื่องราวยังไงครับ จะเป็นการอ้างอิงเรื่องราวของ Leon Scott Kennedy กับ Claire Redfield ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์การระบาดของไวรัสตัวปริศนาตัวใหม่ที่ถูกเรียกกันว่า Darkness Virus แล้วทำให้พวกเขาทั้งสองคนนั้นต้องหาทางเอาชีวิตรอด กับหาทางค้นหาต้นตอความจริงที่ว่าใครกันแน่เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ให้สมกับคำว่ารัตติกาลนิรันดร์และนี่ก็คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะครับผมในฉบับ comic ที่จะมีการวางจำหน่ายในปีหน้า และนี่ก็คือเรื่องราวของพอดแคสต์ทั้งหมดนะครับผมที่มาอัปเดตเล่าทุกท่านได้ฟังกันว่า กว่าจะมาถึงจุดนี้ Resident Evil ฉบับ comic ที่นำเข้ามาในประเทศไทยนั้น มีตัวไหนกันบ้าง มีเรื่องราวอะไรกันบ้าง และนี่ก็คือบทสรุปทั้งหมดครับผม ดังนั้นรอติดตามชมกันไว้ได้กับตัว Resident Evil Infinite Darkness หรือผีชีวะ มหันตภัยไวรัสมืดทาง Netflix 2021 ครับผมสำหรับคลิปนี้ แบรนด์ดังมาเตอร์ นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณสำหรับการติดตาม ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เกมดีมีสาระต้อง DM Channel ขอบคุณครับแมนดังมาเตอร์ นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณครับ